เดี๋ยวชอบเพลงนี้นะ เอาช่วยเพื่อนร้อง น้องได้ทุกคน
เป็นเพลงที่แม่เคยสนใจก็จุ่มจุ่มเป็นหลานตอนไหน ถ้าจุ่มก็เธอใจหายแต่ในใจ หัวใจได้อีกสักก่อน
อะไรคะ
บอกเบิดเข้มเบิดสั้นมีถ้วยกับจานสิไปเท่านี้ แช่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคืออ่อมเขียดโปบอกมาริโอเองอย่าขี้คร้าน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อไปหาใครก็บ่ยายอันนี้ คือจ่มดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มาล้างถ้วย โทษแท้เนาะคุณแม่ ตั้งแต่แม่อุ้มท้อง แม่เอ๋ยจงเว้า ก่อนเจ้าบ่นางลูกแล แม่ใส่ล้างจาน เจ้าคือขี้คร้าน ขี้คร้านคักแน่ ควรคิดแทนคุณคุณแม่ ล้างถ้วยให้แน่ เด้อลูกหลาเอ๋ย กับซานมีถ้วยกับจานสิไปเท่านี้ แช่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคืออ่อมเขียดโป มาริโอเองอย่าขี้คร้าน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อไปหาไผก็บ่ยายอันนี้ คือจ่มดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มาล้างถ้วย โทษแท้เนาะคุณแม่ แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด หมายแต่ใจเหลือใจลูกชายใส่ บ่เห็นลงแม่ เจ้าคงบ่แค แม่ที่ฝาก ถ้วยสิไปกับสไลด์ลูกหลาน มันบ่ลำบาก ล้างให้แน่ ซานมีถ้วยกับจานสิไปเท่านี้ แช่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคืออ่อมเขียดโป บอกมาริโอเองอย่าขี้คร้าน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อไปหาไผก็บ่ยายอันนี้ คือจ่มดี ใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มาล้างถ้วย โพดแท้น้อคุณแม่ แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด ไม้แก่ไก่ตา เหลือใจลูกชายใส่ยา บ่เห็นโลงเล็บ คงบ่แค่คำแม่ที่ฝาก ถ้วยสิไปกับสไลด์ลูกหลาน มันบ่ลำบาก ล้างให้แน่